สนับสนุนรายการโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สามสามสาม Riverside จาก Land and House สวัสดีค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณสามทุ่มครึ่งทางททบห้าแห่งนี้พบกับอุ้มในรายการว้าวดารา ผู้ชมคะถือว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ กับผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว กับเพลงยังว่างที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้โยกตามกันผ่านไปเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะคะ กระแสตอบรับที่ออกมาเนี่ยหนุ่มบี้ก็ชื่นใจมากๆเลยทีเดียวค่ะอยากจะรู้ว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมารายงานให้ได้ว้าวกันแน่นอน แต่ตอนนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปว้าวสามหนุ่ม อาร์ ไอซ์ อาเมน สามลูกชายของแม่พลอยจากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical กันค่ะคุณผู้ชมอยากจะรู้ไหมคะว่ากิจกรรมหลังเวทีของทั้งสามหนุ่มเนี่ยเขาทำอะไรกัน ยกตัวอย่างใบ้ให้นิดนึงค่ะ หนุ่มอาร์อาณัตพลค่ะคุณผู้ชมเขาชอบขึ้นไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งบนดาดฟ้าทุกๆ ครั้งก่อนทำการแสดงละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical อยากจะรู้ว่าหนุ่มอาเขาขึ้นไปทำอะไรบนดาดฟ้า อย่ารอช้า เราไปว้าวดารากันเลยค่ะ ว้าว คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าก่อนการแสดงจริง นอกจากจะต้องเตรียมตัววอร์มเสียงวอร์มร่างกายให้พร้อม เพื่อถ่ายทอดบทสามลูกชายของแม่พลอยในละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical แล้วอาไอซ์อาเมนเขายังมีกิจกรรมที่ทำหลังเวทีด้วย เริ่มจากหนุ่มอาที่จะต้องฟิตร่างกายให้ firm อยู่ตลอด โดยมีสถานที่ประจำเป็นดาดฟ้าค่ะ เรารู้มาแล้วว่าพี่อาร์นี่เป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายมาก แต่ได้ยินมาว่าตลอดเวลาเลยเหรอ
ฮะ
ตลอดเวลาจริงครับ
จริงเหรอพี่
ไอยืนยันเล่าให้ฟังหน่อยว่าตลอดเวลา
พี่พี่ว่าใครว่าพี่ว่าใครผมออกตลอดเวลาพี่จะบ้าเหรอผมไม่ออกขนาดนั้นจะบ้าเหรอจะบ้า
เฮ้ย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 เล่นหนักว่ะ
ฮะ สมมติว่าวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับมันจะมีเวลาเล่นสองรอบ
เออเออ
อืม
แต่ว่าช่วงมันจะมีช่วงระหว่างพักประมาณชั่วโมงครึ่งผมก็จะเอาเวลาเนี้ยผมก็จะเอาเวลาเนี้ยขึ้นดาดฟ้าไปเล่นอะไรเงี้ย
ดาดฟ้า ดาดฟ้า ถ้ามองมาจากเครื่องบินก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งถอดเหลือแต่กางเกงขาสั้นแล้วก็ซิทอัพอยู่บนนั้นแล้วก็มีเหล็กอยู่อันนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลอดเวลาอยู่บนดาดฟ้า
เครื่องบินเลยเหรอเครื่องบินเลยเหรอ
ใช่ก็เขาก็จะอยู่ดาดฟ้าหรือไม่ก็หลังเวที
เออ
มันจะมีไอ้นั่งร้านน่ะที่มันเป็น stand ที่เอาไว้ทำฉากอ่ะเขาก็จะไปอยู่ใต้
ค่ะ
stand อ่ะด้วยท่า
โหนบาร์โหนบาร์โหน
เนี้ยโหนบาร์โหน
มาผมมา
บาร์
บาร์
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของผมนะว่า คนในกองโอ้ว่าพี่ไออีกแล้วเหรอไออีกแล้วเหรอด้วยเวลาว่างที่เรามีเราก็ไม่อยากปล่อยให้มันเสียเปล่า
อืมอืม
เนี่ยบางทีเราระหว่างพักยกผมขี้เกียจขึ้นบนดาดฟ้าผมก็มาซิทอัพตรงเนี้ย
เออซิทอัพ
ซิทอัพตรงนี้อาเมนก็เล่นอันนี้ไปตัดภาพมาไอ้นั่งกินคุกกี้ไอ้นั่งกินคุกกี้
นี่ไม่ได้เล่นมุกนะ นี่เรื่องจริง
เรื่องจริงเลย
อ้าวก็พี่อาร์เขาบอกว่าถ้าปล่อยเวลาเสียประโยชน์เนี่ยถ้านอนหลับเดี๋ยวไม่ตื่น
ก็เลย
ไม่หลับไม่ออกกำลังกายทำอะไรดี
กินดีกว่า
เพราะว่าถ้านิ่งเดี๋ยวหลับขยับ
เออเออ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินต้องยกให้น้องเล็กอย่างอาเมนค่ะ ที่ดูแลสุขภาพดีดีถึงกับพกข้าวกล่องมาทานเองเลยล่ะค่ะ
อาเมนี่นะคะคุณผู้ชมมีการควบคุมแคลอรี่ในการทานอาหารด้วย
ครับ
ยังไงคะ
ก็คือตอนแรกผมจะสั่งจากพี่ภูมิก่อน
พี่ภูมิคือดีเจภูมินะ
ใช่ครับดีเจภูมิครับผมก็จะมีข้าว แปดสิบ กรัม แล้วก็อกไก่ไม่ว่าจะเป็นผัดน้ำเลียบอะไรพวกนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ซึ่งมันน้อยมากและคือคนเราเนี่ยจะใช้แคลอรี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แคลอรี่
ต่อวัน
ใช่ต่อวันครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทานไปประมาณ สาม กล่องเนี่ยมันก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ แสดงว่าเราจะเผาผลาญ ห้าร้อย แคลอรี่ ห้าร้อย แคลอรี่ทุกวันทุกวันทุกวัน ใช่แล้วคือตอนแรกผมไม่เชื่อว่าซิกแพคเนี่ยมันทำมาจากครัวจริงๆ แล้วก็ทานของพี่ภูมิประมาณ สอง อาทิตย์ ตื่นเช้ามาปุ๊บแล้วก็เราก็แบบว่าอ่าส่องกระจกตามธรรมดานักกล้ามที่จะจะเบ่งไง <laughs> แล้วก็เห็นเห็นซิกแพคตัวเอง ซึ่งมันชัดมากจนแบบว่าเฮ้ย
เออมันช่วยได้จริงๆ
ใช่ช่วยได้ซึ่งสองอาทิตย์เนี้ยเราไม่ได้ซิทอัพเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุมอาหารอย่างเดียว
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับแล้วมันก็ชัดจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออซิกแพคใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำมาจากครัวจริงๆครับ
นี่แล้วมากะลองวันละหกชิ้นมันกี่แคลอรี่วะ
ชิ้นละร้อยอ่ะ
ชิ้นละ
ชิ้นละร้อยห้าสิบ
เพราะทุกวันเลยนะจริงๆมากะลองอ่ะวันละหกชิ้นอ่ะ
โอ้โหเนี่ยนะครับผม
ไอ้คิดว่ากินหกลูกแล้วมันมาเติมซิกแพค
ซิกแพคใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้คิดผิดมากๆเลยไอ้
ว้าว และนี่คือกิจกรรมว้าวๆหลังเวทีของสามหนุ่มลูกชายแม่พลอย จากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ค่ะ ซึ่งละครเวทีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เรื่องนี้ จะเปิดม่านการแสดงที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เท่านั้น โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนช่วงหน้าเรามาว้าวกันต่อ กับกระแสตอบรับจากเพลงอย่างว่างซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์รวมไปถึงภาพมันๆในวันถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย สักครู่เดียวในว้าวดาราค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆไปยันแบบว่ามีอายุคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาโยกมาย้ายด้วย
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนส
สตาร์ทไปได้อย่างสวยงามค่ะสำหรับเพลงยังว่างซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งยอดดาวน์โหลดใน YouTube ตั้งแต่วันแรกที่เพลงถูกปล่อยเลยล่ะค่ะซึ่งงานนี้หนุ่มบี้ได้มีโอกาสเช็คกระแสตอบรับเพลงยังว่างตั้งแต่วันที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแล้วล่ะค่ะเพราะทันทีที่เพลงยังว่างดังขึ้นผู้คนที่ผ่านไปมาแถวนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนั้นก็พร้อมใจกันออกลีลาโยกย้ายไปกับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ชนิดที่ไม่ต้องสอนท่าเต้นกันเลยล่ะค่ะ
วันนี้เป็นการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่เห็นกระแสตอบรับเลย
ครับ ผมว่ามันเป็น feedback ที่ดีมากนะ มันเหมือนเป็น pre feedback <laughs> เอามาแอบเปิดถ่ายตรงเนี้ยเออกระแสตอบรับค่อนข้างดีคนก็เต้นตามกันเยอะ
อืม
โดยเราไม่ได้สอนเต้น
แล้วเขาเต้นตามแบบเป๊ะด้วยนะ
เออใช่เขาฟังจังหวะปุ๊บเขาก็เต้นตามไปตามแล้วภาพมันง่ายๆ
เออเออ
ก็เลยเต้นได้เลย
ไม่รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นแบบเห็นเลยเปิดเพลงปุ๊บแต่ละคนมามากันอะ
ครับเราทำเพลงนี้มันค่อนข้างแบบนานมากแล้วเราก็หวังว่าอยากให้คนดูสนุกไปกับเราแล้วพอมาวันนี้เราเห็น feedback เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วเออใช่มันมันไปในลู่ทางที่ถูกต้องที่เราต้องการ
และที่สำคัญทุกวัยคุณผู้ชม
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆไปยันแบบว่ามีอายุคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาโยกมาย้ายด้วย
อ่าอ่า ครับ ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนสนุกในทุกเพศทุกวัย
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่คนไทยนะคนต่างชาติอะไรเงี้ยแค่ได้ยินจังหวะแล้วได้ยินเพลงเขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าอยากให้สนุกไปกับเพลงนี้ได้ด้วยเลย
ว้าว น่าชื่นใจแทนหนุ่มบี้จริงๆเลยนะคะ เพราะหลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลงยังว่างถูกปล่อยให้ได้ชมกันเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีทั้งจากแฟนๆชาวไทยที่ทั้งร้องตามและเต้นตามกันได้
ซิงเกิลใหม่ของพี่บี้ชอบมากค่ะโดนใจและท่าเต้นก็แบบง่ายๆ
สเต็ปมันคือแบบไม่จำเป็นต้องเต้นเป๊ะแต่ว่าเราเน้นว่าเราสนุกแค่นี้เองครับ โดยเฉพาะไอ้คำว่าจัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมเธอยังว่างจัดนี่แบบเป็นจังหวะที่ติดหูมากครับตอนนี้
สนุกสนานเฮฮาแบบได้ทุกเพศทุกวัยสามารถฟังได้แล้วก็แบบเต้นตามฟรีสไตล์ได้
ส่วนแฟนคลับชาวจีนก็ไม่น้อยหน้า ขอส่งคลิปร้องเพลงอย่างว่างมายืนยันด้วยค่ะ ว่าเพลงนี้เนี่ยสามารถร้องตามได้อย่างไม่ยากเลย
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆนะนะ เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลองกันสักที ยังว่างค่ะพี่บี้的最新单曲非常非常好听的一首歌，曲调很欢快，是我个人非常的喜欢的。然后呢，看了预告片，舞步非常的可爱，歌曲下载量多多。พี่บี้爱你哦，สู้ๆค่ะพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ
ว้าว และนี่คือกระแสตอบรับของเพลงยังว่าง ที่ไม่ว่าใครได้ยินก็สามารถร้องตามเต้นตามกันได้ ซึ่งงานนี้หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์เขาก็ตั้งใจจะมอบเพลงนี้ให้แฟนๆได้สนุกสนานได้โยกตามเต้นตามกัน ถ้าใครที่ฟังและถูกใจ อย่าลืมอุดหนุนของแท้ที่ถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะคะ
ใครดูรายการเราอยู่และได้ยินเพลงนี้แล้ว
ครับ
อยากจะดาวน์โหลด
ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วกดตัวออกนะครับหรือว่า
ค่ะ
iTunes Store แล้วก็ เค เค Box
อืมสามารถดาวน์โหลดได้หลากหลายที่นะคะ
ได้เลย ครับ
เพราะคุณผู้ชมค่ะกว่าที่เพลงเพลงจะออกมาได้นะ
จาก
มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันมาจากมันสมองของศิลปินจริงๆ
นานใช่ใช่ ใช่ใช่
อยากให้อุดหนุนของจริงกัน
ใช่อย่าก๊อปปี้นะไม่เอานะ
เออไม่เอานะแค่ไม่กี่บาทเองไปโหลดเถอะงี้เออ
<laughs> แล้วโหลดของจริง ใช่ใช่ใช่บ้านยังผ่อนอยู่เลยอ่ะ
ซึ่ง ฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ขอให้เพลงนี้ดังทะลุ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 ไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ยินดีครับยินดีมากยินดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ว้าว กลับมาพบกับรายการว้าวดาราได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณสามทุ่มครึ่งทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ